สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 ข้อ Sharing Bonus Sharing Bonus เป็นแผนจ่ายเงินปันผลที่รองรับกลุ่มคนขายสินค้าออนไลน์ โดยมีสินค้ามากมายให้ขายโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า เงินปันผลจะคิดจาก MP ที่เกิดจากการซื้อสินค้าของสมาชิกทั่วไปที่ติดตัวคุณและไม่ได้เป็น Pacer ทุก MP ที่เกิดขึ้นจะมีสถานะเป็น Pending MP จนกระทั่งสมาชิกทั่วไปได้กดรับสินค้า ระบบจะนับวันที่สมาชิกทั่วไปได้กดรับสินค้าไปอีก 7 วันจากนั้น MP จะถูกเปลี่ยนสถานะจาก Pending MP เป็นสถานะ Active MP โดยเงินปันผลที่คุณจะได้รับเท่ากับ 90% ของ MP ที่เกิดขึ้น เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เมื่อ Pacer ได้แชร์สินค้าที่มีคะแนน 100 MP ออกไปบนโซเชียลมีเดียของเขา และมีลูกค้าทั่วไปกดสั่งซื้อ Pacer ท่านนี้จะได้รับเงินปันผล 90% จาก MP ของสินค้า ซึ่งเท่ากับ 90 MP SP ที่ใกล้ที่สุดจะได้รับเงินปันผล 5% หรือเท่ากับ 5 MP และ EP ที่ใกล้ที่สุดจะได้รับเงินปันผล 5% หรือเท่ากับ 5 MP ซึ่ง MP ที่เกิดขึ้นจะถูกเก็บสะสมไว้โดยมีสถานะเป็น pending MP เมื่อลูกค้าทั่วไปกดรับสินค้าแล้ว ระบบจะนับวันที่กดรับสินค้าไปอีก 7 วัน จากนั้น MP จะถูกเปลี่ยนสถานะจาก pending MP เป็นสถานะ active MP ซึ่ง Pacer สามารถกดถอนเงินปันผลนี้เข้าบัญชีได้ โดยเงินปันผลจะโอนเข้าบัญชีภายใน 7 วันทำการ ปันผลข้อ Sharing Bonus นี้ Pacer สามารถถอนเงินปันผลขั้นต่ำในแต่ละครั้งได้ที่ 50 MP ขึ้นไป จบไปแล้วนะครับใน EP ที่ 2 ข้อ Sharing Bonus แล้วพบกันได้ใหม่ใน EP ที่ 3 ข้อ Boosting Bonus ครับ สวัสดีครับ